นี่ก็คือเขตรอยต่อระหว่างอำเภอภูหลวงและก็อำเภอหล่มเก่า นี่แหละเขาเรียกว่าภูหอ แต่คนจะรู้จักใน
พญา มุจลิน มุจลิน นาคา
อำเภอภูหลวงก็ถือว่าเป็นอำเภอไม่ใหญ่นะครับอำเภอเล็กๆถนนหนทางก็ถือว่าดีนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนลอยฟ้า สวัสดีครับทริปนี้ผมจะพาไปชมถนนลอยฟ้า ซึ่งอยู่ระหว่างอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย และอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าถนนลอยฟ้าในช่วงหน้าฝนเนี่ย จะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลย ระยะทางจากอำเภอหนองหินตรงเนี้ยไปถึงจังหวัดเลยก็ประมาณสี่สิบหกกิโล แต่ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะไป ทางอำเภอภูหลวง ผมออกมาจากอำเภอหนองหินสักระยะหนึ่งนะครับ ภาพที่อยู่ข้างหน้าหลายๆท่านก็คงจะคุ้นๆกัน นี่แหละเขาเรียกว่าภูหอ แต่คนจะรู้จักในฟูจิเมืองเลย หรือฟูจิเมืองไทยนั่นเองนะครับ ก่อนจะถึงอำเภอภูหลวง ผมจะพาเพื่อนๆ แวะไปกราบหลวงปู่มุจลินนาคาธิบดีศรีภูหลวงณวัดป่าสิทธิธรรมมารามตำบลห้วยสีเสียด อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยก่อนนะครับ องค์หลวงปู่มุจลินนาคาธิบดีศรีภูหลวงเรามองแต่ไกลนะ สวยงามมากๆสีเหลืองทองโดดเด่นมองเห็นแต่ไกล ยิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยสวยงามมาก แล้วก็ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปในองค์ปางต่างๆนะครับ เพื่อนที่มาทางอำเภอหนองหินหรือจะมาจังหวัดเลย สามารถที่จะมากราบ องค์หลวงปู่มุจลินนาคาธิบดีศรีภูหลวงได้ ระยะทางจากอำเภอหนองหินมาที่หลวงปู่มุจลินนาคาธิบดีศรีภูหลวงระยะทางเพียงสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
พญา มุ จลิน มุจลินนาคา พยา มุจลิน มุจลินนาคา บำเพ็ญตนอยู่ในธรรมบาดาลปฏิบัติฌานใต้สะโบกขรณี นิมิตเห็นท่านศาสดาผู้มีบุญญามากบารมี ฟ้าฝน ระงมโครมครามท้องฟ้ามืดดำทั่วพาราณสี พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข ได้รับความทุกข์อยู่บนสะนี มุจลินมุจลินนาคา มุจลินมุจลินนาคา ผู้มีศรัทธา ผู้สร้างความดี
ผมออกจากวัดป่าสิทธิธรรมารามหรือวัดหลวงปู่มุจลินนาคาธิบดีศรีภูหลวง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอภูหลวง จากอำเภอภูหลวง ไปที่ถนนลอยฟ้าเนี่ยอำเภอหล่มเก่าก็ประมาณสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ขณะนี้ผมกำลัง มุ่งหน้าไปที่อำเภอภูหลวงอยู่อำเภอภูหลวงก็ถือว่าเป็นอำเภอไม่ใหญ่นะครับอำเภอเล็กๆถนนหนทางก็ถือว่าดีนะ อำเภอภูหลวงนั้น แยกออกจากอำเภอวังสะพุง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็มาตั้งเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ สามแยกข้างหน้าที่เห็นนี้นะครับ ถ้าเราไปทางขวามือก็จะไปทางอำเภอวังสะพุง แต่ผมจะเลี้ยวซ้าย ไปที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมก็จะไปที่ ถนนลอยฟ้า ครับออกมาจากอำเภอภูหลวงได้สักระยะหนึ่ง เพื่อนๆที่ ชอบบรรยากาศดีๆวิวสวยๆมีภูเขาที่เป็น layer อีสานเราเนี่ยก็มี ทางเลือกนะก็คือจังหวัดเลยนี่เอง แล้ว ซ้ายมือซ้ายมือเราก็จะเห็น ภูหอเมื่อสักครู่นี้นะครับ หรือคนส่วนใหญ่ก็รู้จักใน ฟูจิเมืองไทยหรือฟูจิเมืองเลยนั่นเอง ภูเขาที่อยู่ด้านหน้าทางขวามือ ใน ทางขวามือนั้นน่ะผมก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าภูหลวงหรือเปล่าน่าจะใช่นะเพราะว่าเป็นภูที่ค่อนข้างใหญ่ๆอ่ะ ถนนทางนี้ถือว่าดีนะ ขับสบายรถน้อยจำนวนรถจะไม่มากนะ เพราะช่วงที่ผมเดินทางนะเป็นช่วงช่วงเที่ยงบ่ายละ ผมคิดว่าทางนี้รถต่างๆก็คงจะไม่เยอะมากหรอกเพราะว่า ด้วยทางอำเภอภูหลวง เป็นอำเภอไม่ได้ใหญ่มากจำนวนประชากรก็คงจะ ไม่มากตามลำดับ เพราะฉะนั้นขับรถอยู่ทางนี้เนี่ยถือว่าขับสบาย ผู้ที่ชอบบรรยากาศดีๆชอบภูเขา เช้าๆนี่ก็จะมีทะเลหมอกด้วย โอ้บรรยากาศดีมากครับถนนก็ขับสบาย ถนนที่เราเห็นเนี่ยเออเพิ่งสร้างเสร็จนะ ยังไม่ถึงเดือนเพราะว่ายังไม่ได้ตีเส้น บรรยากาศข้างนอกเนี่ยขนาดเป็นช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ย อากาศก็ยังดีนะอากาศเย็นสบายๆไม่ถึงว่าร้อนมากเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มาเที่ยวทางเมืองเลย ผมแนะนำนะครับมาที่อำเภอหนองหิน อำเภอหนองหินก็มีที่เที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นสวนผาหินงามหรือฟูจิเมืองเลย คุนหมิงเมืองไทย แล้วก็มีน้ำตกเพียงดิน มีวัดถ้ำโพธิสัตว์ มีหลายที่นะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอหนองหิน จากอำเภอหนองหินมาที่อำเภอภูหลวงยี่สิบห้ากิโลเมตร ทางก็ถือว่าสะดวกสบาย ตอนนี้ผม มาถึง ถนนลอยฟ้าแล้ว โอ้ตอนขึ้นมาจะถึงถนนลอยฟ้านะมองไปข้างหน้าโอ้ยตายวันนี้ทำไมเจอแจ็คพอตอย่างนี้ มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บ เพราะว่าฝนตกครับ อุตส่าห์ว่าจะมาชม ถนนลอยฟ้าสวยๆบินโดรนดูบรรยากาศมุมสูงจบเลยงานนี้ ก็ได้แต่ชมทะเลหมอกแล้วก็ดูยอดเขา แหมบรรยากาศดีมากๆนะข้างนอกนี้ลมเย็นดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนลอยฟ้า วันนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ครับ ข้างล่างแดดจ้าพอขึ้นมาแล้วฝนตก ขึ้นมาตรงถนนลอยฟ้าเราจะเห็นยอดภูเขา ที่สลับซับซ้อนสวยงาม ตรงนี้สูงนะผมจำไม่ได้ว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ขึ้นมาเนี่ยอากาศดีมากๆเลย เราจะเห็น ยอดเขาแล้วก็จะมีหมอกนะครับหมอกสวยงามมากบรรยากาศดีมากเลยเสียอย่างเดียวก็คือมันฝนตก แหมอุตส่าห์ว่าจะบินโดรนสวยๆแล้วนะชมบรรยากาศมุมสูงนะ นี่ก็คือเขตรอยต่อระหว่างอำเภอภูหลวงและก็อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เนี่ย ตรงนี้ก็คืออำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเรื่อยๆก่อนหาที่กลับรถกลับมาใหม่ ขับไปเรื่อยๆ บรรยากาศข้างนอกเนี่ยเย็นดีเลยนะ ลมอยู่ข้างบนน่ะถนนลอยฟ้าลมแรงมากเลย ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับด้วยวันนี้เป็นวันธรรมดา แล้วก็ มันเป็นฝนตกด้วย ลมเย็นดี นี่ผมขับย้อนกลับคืนมาแล้ว ข้างหน้าผมก็ จะถึงเขตรอยต่อผมกลับคืนนะอันเนี้ย ผมขับรถกลับคืน เราก็จะเห็นป้ายข้างหน้านะครับป้ายข้างหน้าก็คือ รอยต่อระหว่าง อำเภอหล่มเก่าที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้ แล้วก็อำเภอภูหลวง จาก จากตรงนี้นะจากถนนลอยฟ้าอำเภอหล่มเก่า ไปอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ยระยะทางก็ประมาณห้าสิบกิโลเมตร จากอำเภอวังสะพุงไปที่ เมืองเลยเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบกิโลอาตีกลมๆเลยนะยี่สิบกิโลเมตร ก็สรุปแล้วก็คือจากที่นี่ก็คือถนนลอยฟ้าเนี่ย ไปที่จังหวัดเลยเนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลก็คือตรงนี้นะหน้าแล้งก็สวยนะหน้าหน้าฝนน่ะหน้าหนาวก็สวยมันจะสวยคนละแบบ ผมมาถึงแล้วครับ อพอจอดรถแล้วก็โอ้โหลมลมอะ ลมแรงโอเค ลมแรงมากเลย วันนี้ผมมาอยู่ที่ถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย มาถูกจังหวะฝน แต่ฝนตกอะ แต่ว่าบรรยากาศจะดีอีกแบบหนึ่งนะมันจะมีหมอกด้วยเดี๋ยวให้ชมนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศอยู่ที่ ถนนลอยฟ้า อำเภอภูหลวง รอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์เมืองเลยโอ้โหลม ลมเย็นดิ ลมเย็น ลมแรงมากเลย เนี่ย มีมะละกอด้วย อืม โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับดูดูดู โอ้ไร่ข้าวโพด ที่นี่ก็คือเทคฮิล เทคฮิลแต่วันนี้ไม่เปิดครับ อาจจะฝนตกด้วย อ่าไม่เปิด เทคฮิล โอ้โหลมแรงมากเลย ลมเย็นลมแรง แมวเห็นบอกว่าเปิดบริการทุกวันบ้านกาแฟกาแฟโบราณ นี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ เอ๊ะมอเตอร์ไซค์คันนี้นะจอดอยู่ที่นี่นานแล้วนะ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมันใช้ไม่ได้แล้วแหละเขาก็คงมาจอดให้คนมาถ่ายรูปเนาะ เทคฮิล แมว อ่าแมว มาอยู่นี่บ่ลูกได้กินอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ พากันได้กินอะไรหรือยัง ไม่มี พี่อ่ะไม่มีเจ้าของก็ไม่อยู่ นักท่องเที่ยวก็ไม่มี วันนี้มาเจอ บรรยากาศชิวๆมาเหมา ร้านกาแฟ แต่ไม่มีใครอยู่ พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามทิ้งขยะ โอ้มี ชิงช้าหรือโอนหล่นซา มีชิงช้าด้วยโอ้เปียกไม่นั่ง เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศดี ลมเย็นแล้วก็มีละอองฝนมาด้วย อ่าอันนี้เทคฮิลน่าจะสาขาหนึ่งหรือสาขาสาขาสองเนี่ย โอ้โหเสียงฟ้าร้อง มาแวะจุดชมวิว น้ำตกเลยหงา หรือวังบ้านวัง บ้านเลยวังใส ขอ บรรยากาศดีดีนะ แต่ว่าตอนนี้นะฝนมันตกลินนะสิ ฝนมันรินรินดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีจังเลย จุดชมวิว ฝนตกรินริน จุดชมวิวน้ำตกเลยหงา โอ้ยบินโดรนไม่ได้ครับ มุมสูงดูไม่ได้แล้ว นู่น แต่ทางโน้นนะมีแดดนะ มีแดดมีแดด นี่ดูสนนี่สนสามใบหรือเปล่า สนตัวนี้นะ จะเกิดเฉพาะใน อุณหภูมิต่ำๆนะ อุณหภูมิสิบ องศาสิบกว่าองศาเท่านั้นเอง บรรยากาศ ที่ เลยวังไส อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย บรรยากาศดีเสียอย่างเดียวก็คือฝนตก ฝนตกฝนตก เลยวังไสก่อ signature เหมือนลูกกบเนี่ย โอ้ วันนี้มาได้จังหวะมาถูกเวลาฝนตก ถูกเวลาฝนตกพอดี ก็เลยจะได้กลับละฝนตก พอลงมาจากถนนลอยฟ้า <laughs> ไม่ถึงยี่สิบนาที โอ้ ข้างล่าง ก็คือท้องฟ้าแจ่มใส มีแสงแดดอ่อนๆ นี่แหละก็คือบรรยากาศอยู่ที่นี่มันเป็นภูเขา บนเขาเนี่ย มีโอกาสฝนตกมากกว่า ด้านล่าง ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ